จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่ตกตาเลยโลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ การปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok นะคะ ขั้นตอนการทำทำง่ายและก็ปลอดภัยค่ะ วิธีนี้นะคะถูกกฎ TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำได้บ่อยครั้งเลยค่ะตามที่ต้องการ แล้วก็วิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่านดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนนะคะ อุ้มทดลองมาแล้วค่ะ account ปลอดภัยดี คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน ปั๊ม Follow ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะทุกคน ซึ่งแอดมินเขาก็ confirm นะคะ ว่าการปั๊มวิวไลฟ์สดเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือโปรโมชั่นเพิ่มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะคะทุกคน เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ดวงค่ะ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ดวงค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ หนึ่งร้อย ดวงนะคะ โดยไลฟ์สด สามสิบ นาทีค่ะ พอเราตกลงเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code นะคะ เอาไว้จ่ายเงินนั่นเอง ส่วนรูปภาพนี้นะคะ เป็นคำแนะนำการใช้บริการค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อ่านอย่างละเอียดเนาะ พอจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆส่งสลิปให้กับแอดมินแบบนี้ได้เลย เพื่อที่เขานะคะ จะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิว ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ TikTok นะคะ เพื่อมาทำไลฟ์สดค่ะ เริ่มจากนะคะ เราก็ไปเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็กดรูปบวกด้านล่างค่ะ
จากนั้นนะคะ ก็กดคำว่าไลฟ์ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีเขาดาว สาม สอง หนึ่ง นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน TikTok กันอยู่นะคะ จากนั้นนะคะ ก็กดปุ่มแชร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์เนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้ในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปั๊มไลค์นะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนของอุ้มนะคะ ยอดเดิมก็คือ สอง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มทยอยเป็น ห้า วิวแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดวิวขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ วิวแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ยอดขึ้นไวมากๆ ระบบพรีเมียมสุดๆค่ะ ตอนนี้วิวไลฟ์สดนะคะ ก็ทยอยขึ้นอย่างเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า วิวแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ เราซื้อไว้แค่ หนึ่งร้อย ดวงตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาวิวไลฟ์สดเนี่ยขยับไปอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วค่ะ และพอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินเขาก็จะมีการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นบริการที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่ตกตาเลยร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการเพิ่มวิวให้กับเราค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ว่างานที่ได้ไปมีคุณภาพอย่างแน่นอนเลย และถ้าคนไหนนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอส ไอ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ